ที่ฉันยืนอยู่ตรงนี้นะคะ รวมทั้งรายการ Corporate Insight พามานะคะ คือโครงการ The Plant ค่ะ เป็นโครงการบ้านเดี่ยวของบริษัทพฤกษาเรียลเอสเตทจำกัดมหาชนนะคะ ปีนี้ค่ะ ทางด้านพฤกษาเตรียมทำการตลาดทั้งบ้านเดี่ยว คอนโด และทาวน์เฮาส์ค่อนข้างมากนะคะ ไปทำความรู้จักกับพฤกษารวมทั้งพูดคุยกับคุณประเสริฐแด่ตุลยสาธิตกรรมการและรองกรรมการกันค่ะ วันนี้พฤกษานะคะจะเดินไปทิศทางไหนบ้างคะในเรื่องของการเติบโตแล้วก็ในเรื่องของการลงทุนปีนี้ด้วย
ครับก็ปี 2556 ปีนี้ก็เป็นปีที่ต้องเรียกว่าเป็นปีที่สดใสสำหรับพฤกษานะครับแล้วก็ industry ที่เป็น
ค่ะ ค่ะ
residential property sector นะครับถ้าเท้าความไปถึงปีที่แล้วเนี่ยต้องยอมรับว่าปี 2515 เนี่ยทุกคนเนี่ย happy หมดนะครับเพราะว่า
พฤกษาด้วยปะคะเพราะว่า
รวมถึงพฤกษาด้วยใช่เพราะว่าพฤกษาเองเป็นปีที่เป็นเราทำ new high record ในรอบ 19 ปีเมื่อปีที่แล้วนะครับในปี
ค่ะ
2515 เนี่ยและ industry เมื่อปีที่แล้วเองนะครับตลาด residential property เองในบ้านเราเองเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นระดับ
ค่ะ
new high record ของ industry
ค่ะ
ปีที่แล้วยอดขายทั้งอุตสาหกรรมประมาณ 300,000 ล้านในกรุงเทพปริมณฑลนะครับซึ่งโตเป็นเขาเรียกว่าเป็นสถิติใหม่ของ residential property ในกรุงเทพปริมณฑลนะครับจำนวนยูนิตที่มีการขายเมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็ประมาณสักแสนยูนิต
ค่ะ ค่ะ
นะครับในส่วนของต่างจังหวัดนี่ประมาณสัก 300,000 รวมทั้งประเทศ
ค่ะอันนี้ภาพรวมทั้งหมดเลยนะคะค่ะ
นะครับภาพรวมทั้งประเทศเมื่อปีที่แล้วเนี่ย600,000 ล้านสำหรับ
ค่ะ
property ในประเทศไทยนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นยอดเขาเรียกว่าสถิติสูงสุดนะครับตั้งแต่มีธุรกิจนี้แต่นี้มาตั้งแต่ดั้งเดิมนะครับในส่วนของพฤกษาในปี
ค่ะ ค่ะ
2515 เมื่อปีที่แล้วเองเนี่ย ตอนครึ่งปีแรกต้องบอกว่าก็ค่อนข้างเหนื่อยหน่อยเพราะว่าเพิ่งผ่านวิกฤตจากวิกฤตการน้ำท่วมมานะครับแต่พฤกษาเองก็ใช้เวลาแค่
ค่ะ
7 เดือนในการฟื้นตัวมานะครับแล้วก็ทำให้เราแต่ว่าฟื้นตัวไม่ได้ฟื้นตัวแค่ธรรมดาในปี
ค่ะ
2515 เมื่อปีที่แล้วนะครับเราฟื้นตัวแล้วกลับมาทำ New High Record ในรอบ 19 ปี ไม่ใช่
อันนี้คือปีเฉพาะ 2555
ปี 2515 ใช่ครับ
และนี่คือก็นิวไฮในรอบ 19 ปีแล้ว
นะครับและเราใช้ story เมื่อปีที่แล้วใช้คำว่า the beginning of new high พฤกษา
ค่ะ
new high record story
ค่ะอะไรที่ทำให้เป็นจุดพลิกผันเพราะทุกคนมองว่าตอนนั้นพฤกษาน่าจะหลุดแหมความเป็นเบอร์หนึ่งไปเรียบร้อยละ
โอ้เหนื่อยมากใช่ถูกต้องใช่เพราะเรามีประสบกับปัญหาน้ำท่วมเป็นร้อยโครงการเมื่อปีที่แล้วแต่เราใช้เวลาแค่
ค่ะ
7 เดือน
ค่ะ
ปรัชญาที่เราทำให้การฟื้นตัวได้เร็วเนี่ยก็คือความยืดหยุ่นในการพัฒนาธุรกิจการกระจายความเสี่ยงของเรากับอีกอันหนึ่งคือเรารับผิดชอบต่อลูกค้าของเราทั้งร้อยโครงการที่ถึงแม้จะประสบปัญหาน้ำท่วมก็ตาม
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ทำให้ลูกค้าเนี่ยกลับมามีความเชื่อมั่นในส่วนของบริษัทพฤกษาแล้วก็กลับมาซื้อบ้าน
ค่ะ
แล้วก็ลูกค้าเองก็ไม่ได้หนีไปไหน นะครับก็ยังอยู่กับเรา แล้วเราเองก็สามารถทำยอดโอนในปี
ค่ะ
2515 เนี่ยที่ผมใช้คำว่า the beginning of new high record story
ค่ะ
ของพฤกษาเมื่อปี 2515 เนี่ยนะครับเพราะว่าปีที่แล้วเองเนี่ยเรามียอดโอนถึง 27,000 ล้านบาท
ค่ะ
นะครับซึ่งเป็นสถิติสูงสุดในรอบ 19 ปีของเรา
ค่ะ
และไม่ใช่แค่ยอดโอนที่สูงสุดอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
ความสามารถในการทำกำไรเมื่อปีที่แล้วเองเนี่ยเราทำกำไรได้เกือบ 4,000 ล้านบาท ซึ่งเป็นระดับกำไรต่อปีนะครับหลังภาษีเนี่ยซึ่ง
ค่ะ
สูงที่สุดในรอบ 19 ปีเมื่อปีที่แล้ว
ค่ะก็เป็นเท่าตัวเลยถ้าเกิดดูเมื่อย้อนหลังของ2ปีที่ผ่านมาของพฤกษานะ
นะครับ ถูกต้องใช่ครับถูกต้องใช่
ค่ะ ปีนี้ล่ะคะยากลำบากหรือเปล่าเพราะว่าการแข่งขันสูงแล้วก็ยังมีในเรื่องของทางด้านการแข่งขันอย่างที่บอกดุเดือดมากของอสังหาแล้วฐานที่สูงด้วยนะ
ครับเมื่อกี้ที่ผมเรียนคุณนลินีเนี่ย story ของปี 2555 ผมใช้คำว่า
ค่ะ
the beginning of
ค่ะ
new high record story นั่นหมายความว่าในปี
ค่ะ
2556 ในปีนี้เองเนี่ยนะครับปี
ค่ะ
2556 ในปีนี้เองเนี่ยก็เราก็จะทำ new high record ต่อเนื่องจากปีที่แล้วในรอบ 20 ปี
อันนี้คุณผู้ชมตั้งใจฟังนะเพราะว่าทางด้านคุณประเสริฐระบุแล้วว่ายังนิวไฮ
<laughs> นะครับ New High Record ต่อแล้วเป็นปีที่สดใสที่สุดในรอบ
ค่ะ
20 ปีของพฤกษาด้วยซ้ำเพราะในปีนี้เรา
ค่ะ
target revenue ในปีนี้เนี่ยนะครับจากปีที่แล้วที่เราบอกเราได้จากการโอนประมาณสัก 27,000 ล้านนะครับปีนี้เนี่ยเรามี
ค่ะ
target รายได้อยู่ที่ 34,000 ล้าน ซึ่งโตจากปีที่แล้วเนี่ยนะครับประมาณ
ค่ะ
26%
ค่ะ
นะครับแล้วตอนนี้ใน 34,000 ล้านในปีนี้เนี่ย จะมีความมั่นใจแค่ไหนสำหรับยอด 34,000 ล้าน
ค่ะ
ณวันที่ 1 มกราคมของปี 2516 เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เรามี backlog นะครับที่ขายและรอโอนทั้งหมดประมาณ 35,000 ล้าน
ค่ะ
ซึ่ง 25,000 ล้านเนี่ยจะเป็นการดีลโอนในปี 2556 นั่นหมายความว่า 25,000 ล้านจาก target 34,000 ล้านเนี่ย
ค่ะ
รายได้เราถูก secure แล้ว 73%
ก็คือสบายใจแล้ว
นะ
73 แล้วอีก 30% ทำได้อยู่แล้ว
ถูกต้อง นะครับแต่ ว่าปีนี้เนี่ย
ค่ะ
รายได้ 34,000 ล้านในปีนี้ที่เติบโตจากปีก่อนประมาณ
ค่ะ
26% เนี่ยนะครับต้องตอบว่าถ้าเป็นภาษาศัพท์วัยรุ่นเนี่ยต้องเรียกว่าชิวๆนะครับก็คิดว่าปีนี้คงชิวๆในการที่จะได้
ค่ะ อืม ค่ะ
34,000 ล้านนะครับซึ่งค่อนข้างที่มีความเป็นไปได้สูงมากนะครับเพราะเรามี backlog แล้ว 73%
ค่ะ
ซึ่งสูงที่สุดใน industry
ค่ะ
กับรายได้ที่เราตั้ง target ไว้ในปีนี้
ค่ะงั้นมาดูยอด Pre-sale หน่อยว่าเดี๋ยวอีก 30% นี้เราจะมีการทำยังไงให้ได้และให้เกินเป้าด้วยอะ
ถูกต้องและส่วนในส่วนของฝั่งด้าน
ค่ะ
Presale เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ปีที่แล้วเราทำ Presale ได้ประมาณสัก 29,000 ล้าน
ค่ะ
นะครับปีนี้เรา target Presale ไว้ที่ 39,000 ล้านนะครับซึ่งโตจากปีที่แล้วประมาณสัก 21%
ค่ะ
นะครับสิ่งที่เราจะต้องทำในปีนี้เองนะครับเช่นในปีนี้เราใช้ story ของพฤกษาว่าอะไรปีแล้วเราบอกว่า the beginning of new high record story ปีนี้ของ
ค่ะ
story ของพฤกษาในปี 2556เนี่ยผมใช้คำว่า
ค่ะ
best beautiful นะครับ and sexy
โอ้โห
<laughs> นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง
ดูแล้วแบบว่าต้องหันมาเลี้ยวมองดูพฤกษาทีเดียว
นะครับคำว่า best หมายความว่าอะไรอันแรกนะครับ
อ่าค่ะ ค่ะ
best คือ best performance
อืม
ปีนี้เราจะมียังสามารถจะทำรายได้สูงสุดในรอบ 20 ปี เป็น beat new high record จากปีที่แล้วอีกครั้งหนึ่งนะครับคือรายได้เราจะอยู่ที่ประมาณสัก
ค่ะ
34,000 ล้าน และกำไรสุทธิเราก็มีความมั่นใจว่าจะ
ค่ะ
beat กำไรสุทธิเมื่อปีที่แล้วนะครับที่อยู่ราวๆใกล้ๆประมาณใกล้ๆ
ค่ะ
4,000 ล้านเนี่ยนะครับปีนี้คิดว่า คงทะลุหลัก 5,000 ล้านแน่ๆในปี
ค่ะ
2516 นะครับด้วยเหตุผลก็คือว่าในรายได้ 34,000 ล้านเราเนี่ยเป็นรายได้จากคอนโดมิเนียมนะครับประมาณหมื่นล้านนะครับหมื่นล้านซึ่ง
ค่ะ
margin ค่อนข้างดีมาก
ค่ะ
นะครับ net income margin อยู่ประมาณ ถ้าในเทอมของ gross profit margin เนี่ยอยู่ประมาณสัก
ค่ะ
40 กว่าเปอร์เซ็นต์
อืมสูงนะ
สูงค่อนข้างสูงมากเพราะเราขายเมื่อ
ค่ะ
2-3 ปีที่แล้ว
ค่ะ
นะครับแล้วก็ net income margin อยู่ใกล้ประมาณสัก 19-20% ในส่วนของคอนโดมิเนียมที่เราจะโอนในปีนี้นะครับ
ค่ะ
แต่ส่วนของตัวทาวน์เฮาส์ที่เราจะโอนที่เราขายต่อเนื่องเมื่อปี 2015 มาโอนปี 2016 เนี่ย margin ก็ค่อนข้างดี ซึ่งแนวโน้มความสามารถในการทำกำไรในปี 2016 เนี่ยดี
ค่ะ
ผมเลยใช้คำว่า best คือจะมาจาก best performance
ค่ะ
นะครับเรามีความมั่นใจว่าจะทำ new high record ในเทอมของรายได้ แล้วก็เรียกว่าตัวการทำกำไรหรือปริมาณ volume กำไรนะครับในปี 2516 ในปีนี้ต่อเนื่องจากปี
ค่ะมาจีนนั่นเอง ค่ะ
2515 อันแรกคือคำว่า best นะค
beautiful ล่ะคะอืม
รับ beautiful เนื่องจากปีนี้อย่างที่เรียนนะครับเรามีเรียกว่ามี plan cash inflow จาก operation ของเราจากการโอนคอนโดมิเนียมซึ่งเรา
ค่ะ
investment ไปหมดแล้วเมื่อ 2-3 ปีที่แล้ว
ค่ะ
และตึกก็สร้างใกล้เสร็จแล้ว
ค่ะ
นะครับจะมาโอนในปีนี้เองเนี่ยนะครับก็ทำให้มีแขกเรียกว่า cash inflow ที่แข็งแรง ก็ทำให้ balance sheet เราเนี่ยนะครับคำว่า beautiful คือ
อืม
beautiful balance sheet คือโครงสร้าง DE
ตอนนี้ DE เท่าไหร่คะ
interest bearing debt ต่อ equity นะสิ้นเดือนธันวาคมเนี่ยนะครับอยู่แค่
ค่ะ
0.8 กว่าๆเอง
อืมค่ะ
นะครับซึ่งค่อนข้างต่ำมาก
ก่อนหน้านี้เคยสูงนะของพฤกษา
นะครับตอนก่อนน้ำท่วมประมาณมันทะลุไปถึงประมาณ 1 กว่าๆ
ค่ะ
แล้วเราก็ค่อนข้างไล่ปัดกวาดเช็ดถูในปี 2515 เราโอนได้ดีค่อนข้างมากใช่ไหมครับก็ทำให้ยอดโอนที่ดีเนี่ยก็ทำให้ฐานทุนเราใหญ่ขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เมื่อปีที่แล้วใช่ไหมครับ total asset เราอยู่ประมาณสิ้นปี 2015 เนี่ย total asset เราอยู่ประมาณสัก
ค่ะ
40,000 ล้าน เป็น equity อยู่ประมาณสักใกล้ๆประมาณ 19,000 ถึง 20,000 ล้าน
ค่ะ
เรามีกำไรเมื่อปีที่แล้วประมาณ 4,000 ล้านเนี่ยนั่นหมายความ equity เราขยายขึ้น 20%นะครับ
ขยายขึ้นอืมค่ะ
ค่อนข้างใหญ่มากกับเวลาเราโอนได้เนี่ยก็ไปลดหนี้ด้วย
ค่ะ อืม
ก็พูดง่ายๆมันก็จะ 2 เด้งหนี้ก็จะลงแต่ฐานทุนที่ใหญ่ขึ้นทำให้ debt equity เนี่ยมันลดลงอย่างรวดเร็ว
ค่ะ ขึ้น ค่ะ
และก็เป็นแนวโน้มของปี 2516 ปีนี้นะครับเราก็จะมีความสามารถในกำไรอย่างที่บอกประมาณการกำไรเราอยู่ที่ประมาณสัก 5,000 5,000 กว่าล้าน ขณะที่ equity ในปีนี้เราอาจจะอยู่ที่ประมาณสัก 20,000 กว่าล้าน
ค่ะ
นั่นหมายความ equity เราก็จะใหญ่ขึ้นอีกประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์
อืม ค่ะ
และการที่เราโอนคอนโดมิเนียมซึ่ง cash outflow มันออกไปเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วแล้วเนี่ยนะครับ โอนก็จะไปคืนหนี้
ค่ะ
หนี้ก็จะลดลงก็ทำให้ balance sheet เราค่อนข้าง
ลดดีอีก
healthy
ค่ะ
นะครับมาสู่ในข้อที่ 3 ว่าเฮ้ยทำไมคำว่าใช้คำว่า sexy
อ่า
ปีที่แล้วเนี่ยพฤกษาอาจจะ best beauty best and beautiful คือเรามี
ค่ะ
best performance ในปี 2515 แล้ว
ค่ะ
2516 เราก็โครงสร้างการเงินเราก็แข็งแรงขึ้นมาก่อน
แก ค่ะ
ดีดีมากแล้ว แต่ปีที่แล้วในปี 2500 เราขาดความเซ็กซี่
อืม
ปีที่แล้วเนื่องจากเราปัดกวาดเช็ดถูโครงการเดิมๆจากน้ำท่วม
ค่ะ
เราก็ไม่ได้เปิดโครงการใหม่
ค่ะ
ปีที่แล้วเราเปิดโครงการแค่ 30 โครงการเท่านั้นเองแต่ในขณะที่ปีนี้เนี่ยเรามี
อืมค่ะ
cash inflow ที่แข็งแรงโครงสร้างการเงินที่แข็งแรง
ค่ะ
เราจะเอาเงินตรงนั้นไป reinvest ทำให้ปีนี้เรามี target ในปี 2556 เนี่ยเรา target ที่จะเปิดโครงการทั้งสิ้นเนี่ย78 โครงการ
นี่แหละคือความเซ็กซี่ของพฤกษา
นี่คือความเซ็กซี่ถูกต้องถูกต้องจากความเห็นความหวือหวาของเรามากขึ้นในการขยายธุรกิจเราในปีนี้
แต่ว่า ค่ะ ค่ะ
นะครับจาก 30 โครงการเป็น 78 โครงการซึ่งมากกว่า 2 เท่าตัว
อืม จากเบิ้ลเลยอ่ะใช่ค่ะ
มากกว่าเบิ้ลนะครับประมาณอีกเท่าครึ่ง
ค่ะ
2 เท่าครึ่ง
แต่ว่าตรงเนี้ยทุกคนมองว่าเป็นความเสี่ยงของทางด้านพฤกษาเปล่าเพราะว่า
นะครับ
aggressive มากกับการแข่งขันตอนนี้ทุกคนมองว่าฟองสบู่จะมาหรือเปล่าของอสังหา
คืออย่างนี้ครับ
พอร์ตของพฤกษาจะรองรับการเติบโตตรงนี้ได้มากน้อย
คือตรงนี้สิ่งที่เราโฟกัสอยู่นะครับ
ค่ะ
สิ่งที่เราจะทำ story ของเราในต่อในปีนี้อย่างที่บอกเนี่ยเราสิ่งที่เราต้องโฟกัสคือเราโฟกัสในฐานธุรกิจเดิมเราก่อน
ค่ะ
ในส่วนของทาวน์เฮาส์กับบ้านเดี่ยวซึ่งสัญญาณในการเก็งกำไรเนี่ยไม่มีเลย
อืม
ในส่วนของทาวน์เฮาส์กับบ้านเดี่ยวซึ่งเป็นตลาดกลุ่มตลาดกลางล่างเนี่ยนะครับต้องยอมรับว่าการเก็งกำไรเนี่ยไม่มีแน่นอน
ค่ะ
ไม่มีใครซื้อทาวน์เฮาส์เก็งกำไรหรือบ้านเดี่ยวเก็งกำไรเลย
ค่ะ อืม
ในปัจจุบันตอนนี้ในสัญญาณไม่ว่าจะเป็นธนาคารประเทศไทยที่ monitoring หรือ
ค่ะ อืม
ศูนย์ เขาเรียกว่าศูนย์วิจัยต่างๆนะครับในตลาดเนี่ยเราจะ
อืมค่ะ
strengthen ฐานธุรกิจตรงนี้ก่อน
ค่ะ
นะครับแล้วเราจะ on top ด้วยคอนโดมิเนียม นะคอนโดมิเนียมเราเองก็พูดง่ายๆก็จะไม่อยู่ในทำเลที่ over supply ต้องยอมรับว่าทุกบ้านเราเนี่ยอาภัพอย่างที่ผมเรียนตัวเลขเนี่ยนะครับตัวเลขเมื่อปีที่แล้วเองเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
300,000 ล้านเนี่ยเป็นกลุ่มตลาดคอนโดมิเนียมที่มีการเติบโตเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับถ้าจากข้อมูลที่เรามีการทำ research จะเห็นได้ว่าปีที่แล้วคอนโดมิเนียมเนี่ยค่อนข้างโตอย่างหวือหวานะครับถ้าเป็น
ค่ะ ใช่
unit เนี่ยโตถึง 39%
ค่ะ
นะครับประมาณ 60,000 กว่ายูนิตนะครับจากปีก่อนแค่ 47,000 ยูนิตกรุงเทพ
ค่ะ
คอนโดมิเนียมในกรุงเทพนะครับแต่ถ้าเป็น volume บาทเมื่อปีที่แล้วเนี่ยคอนโดมิเนียมโตอยู่ 29% นะครับขนาดตลาดใน
ค่ะ
300,000 ล้านเนี่ยประมาณ 50%หรือประมาณ 156,000 ล้านเนี่ยเป็นคอนโดมิเนียมทุกคนก็เลยคิดว่าเฮ้ยมัน
ค่ะ
overheat หรือเปล่าแต่ถ้าบ้านเราเนี่ยเนื่องจากมีข้อมูลเชิงตัวเลขอย่างเดียวแต่ว่าเชิงคุณภาพไม่เห็น
ค่ะ อืม
ตัวยูนิตที่มีการเปิดเมื่อปีที่แล้วและขายได้เมื่อปีที่แล้วเนี่ยมันเป็น area ใหม่ๆเป็น
อืมค่ะ
new market segment
ค่ะ
สังเกตดูว่าเป็นการขยายตามเกาะตามตอม่อตามชานเมือง
ตามแนวรถไฟฟ้า
แนวรถไฟฟ้าสีน้ำเงินกับสีม่วงนะครับแล้วออกไปในราคาที่ถูกลง
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับบริเวณชานเมืองซึ่งไม่มี supply เดิม นะครับเป็นการปรับตัวของผู้ประกอบการผู้ประกอบการวันนี้มีประสบการณ์จากปี
ค่ะ
40 เยอะมากแล้ว
ไม่อยากจะเจ็บตัวเหมือนเมื่อก่อนนะ
แบงก์เองก็มีประสบการณ์ค่อนข้างเยอะมากแล้ว
ค่ะ
ก็ทำให้ตัวเลขมันเติบโตจาก new market segment
ค่ะ
<coughs> นะครับอันนี้คือ ที่เหตุผลที่ทำให้ ตัวเลขคอนโดมิเนียมเนี่ยก้าวกระโดดในการเจริญเติบโตแต่ว่าเวลา หน่วยราชการหรือหน่วยที่เก็บข้อมูลเนี่ยอาจจะไม่เห็นข้อมูลเชิงคุณภาพก็เลยมีความเป็นห่วงและกังวล
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะแต่ว่าตรงนี้ถ้าเกิดว่าทางพฤกษาพยายามจะหนีจากตัวตลาดที่ supply over ไปแล้วเราจะไปหาตรงไหนมันยังมีทำเลทองหรือว่าการมองขาดของ land bank เราเป็นอย่างไรบ้าง
ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับในส่วนของทาวน์เฮาส์กับบ้านเดี่ยวเราก็จะพยายามจะ strengthen ตัวทำเลใหม่ๆของเราในพื้นที่ที่อาจจะไม่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมซึ่งวันนี้
ค่ะ
demand ฟื้นตัวไปมากกว่าช่วงก่อนน้ำท่วมเยอะแล้ว
ค่ะ
นะครับตลาดทาวน์เฮาส์ในปีนี้เนี่ยคิดว่าตลาดทาวน์เฮาส์ทุกคนคงมองเห็นว่าตลาดทาวน์เฮาส์กับบ้านเดี่ยวเนี่ยเพราะว่าน้ำท่วมไม่ได้ท่วมมา2ปีแล้วความเชื่อมั่นในกลุ่มนี้กลับมาแล้ว
ค่ะ อืม
น่าจะเป็นสินค้าพระเอกได้ในปีนี้ นะครับส่วนในการ on top ในส่วนของคอนโดมิเนียมเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าคอนโดมิเนียมก็จะเป็น segment ในทำเลใหม่ๆ ตามบริเวณชานเมือง
ค่ะ
ออกไปไกลขึ้นจาก ในใจกลางเมืองที่เมื่อก่อนนี้คอนโดมิเนียมในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยบูมอยู่ในช่วง CBD หรือเกาะ
ใช่
BTS
ค่ะ
วันนี้ก็อาจจะเป็นเกาะเขาเรียกว่าเกาะ BTS สายใหม่ๆ ที่ออกไปตามเส้นสีน้ำเงินกับสีม่วงหรือออกบริเวณชานเมืองมากขึ้น
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับอีกอันหนึ่ง story อีกอันที่จะทำให้เจริญเติบโตของเราเนี่ยคือตลาดต่างจังหวัด
อืมค่ะ
นะครับในต่างจังหวัดเราปีนี้เราก็มีใน 78 โครงการเนี่ย
ค่ะ
เรามี 9 โครงการที่ target ที่จะเปิดในต่างจังหวัดไม่ว่าจะเป็นที่ภูเก็ต
ค่ะ
นะครับที่ชลบุรีนะครับที่เชียงใหม่
ค่ะ
นะครับที่ขอนแก่นนะครับคงจะเห็น business platform ของเราไม่ว่าจะเป็นทาวน์เฮาส์บ้านเดี่ยวหรือคอนโดมิเนียมของเราเนี่ย
ค่ะ
ไปขยายในต่างจังหวัดมากขึ้น
จะเน้นกับบ้านเดี่ยวแล้วก็ทาวน์เฮาส์ก่อน
นะครับ ทาวน์เฮาส์แล้วก็ทาวน์เฮาส์ก่อนแล้วก็อาจจะมีคอนโดมิเนียมบ้างอีกในบางจังหวัดนะครับ
คอนโดยัง ค่ะ ค่ะ
และอีกอันหนึ่งก็คือต่างประเทศ ซึ่งในปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เริ่มรับรู้รายได้ที่บังกะลอนะครับโครงการบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์เราที่บังกะลอที่อินเดีย
ค่ะ ค่ะ
นะครับและที่มาลดีฟและปีนี้จะเห็น activity เราที่เวียดนาม นะครับก็จะเพื่อจะเห็นตั้งแต่ฐานธุรกิจของเราคือทาวน์เฮาส์กับบ้านเดี่ยวที่แข็งแรง
ค่ะ
on top ด้วยคอนโดมิเนียมใน segment ใหม่ๆนะครับอันที่
อืม ค่ะ
3 ก็คือว่าจะเห็นการพัฒนาธุรกิจใหม่ๆในต่างจังหวัดของเรา
ค่ะ
นะครับอันที่ 4 ก็คือจะเห็นการเรียกเก็บเกี่ยวแล้วการ ขายบ้านของเราในต่างประเทศ
ค่ะ
นะครับเป็น 4ส่วนด้วยกัน
ค่ะ ได้ยินแล้วนะคะสำหรับการเติบโตของทางด้านพฤกษาค่ะว่ามีทั้ง Best Beauty และก็ Sexy ในช่วงหน้านะคะมาตามต่อกันค่ะว่าจะเป็นอย่างไรต่อ